ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า คนที่เคยรักนะคะ เคยเสียดายและเสียใจในความสัมพันธ์ที่จบลงไหมนะคะ เขาเสียดายและเสียใจในความสัมพันธ์ที่จบลงไหมนะคะ เขารู้สึกยังไงหรือว่าเขาอาจจะเฉยชินชานะคะ หรือลึกๆแล้วเขายังเสียดายแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เขากับคุณน่ะนะคะ อาจจะวาดฝันไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายมันก็ไปกันไม่รอดนะคะ เรามาดูหน่อยว่าความรู้สึกของเขาจริงๆแล้วนะคะ เขายังเสียดายไหมแล้วก็เสียใจไหมนะคะไพ่มีทั้งหมด4กองนะทุกท่านแล้วก็เป็นการอ่านแบบ Timeless นะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเวลาไหนนะคะ ทุกครั้งที่คุณเปิดเจอคลิปนี้ แล้วก็ดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิงเพศชายเพศที่3น้องที่อยู่ในกลุ่ม LGBT สามารถดูได้เลยนะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมอย่าเอาไปตัดสินใดทั้งสิ้นนะคะ มันอาจจะเกิดกับเราหรือไม่เกิดก็ได้นะ บางเหตุการณ์เนาะดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะ อาจจะมีน้องแมววิ่ง อาจจะมีเสียงกระดิ่งนะคะ อาจจะมีเสียงเรื่องของการเล่นของน้องๆมาอาจจะโครมครามยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ยังติดตามกัน แล้วก็ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณน้องที่ทำ time stamp ให้ขอบคุณมากๆนะคะ มาอัปเดตความรู้สึกเขาหน่อยว่าเขายังเสียดายเสียใจไหมในความสัมพันธ์ที่จบลงนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์กองที่1นะทุกท่านนะ กล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ อันนี้เป็นกองที่2ค่ะ นี่เป็นสัญลักษณ์กองที่3ค่ะ นี่เป็นสัญลักษณ์กองที่4นะคะ เอาละค่ะทุกท่านเลือกไพ่กองที่ว่าถูกใจเราอะนะคะ เราอยากเลือกกองไหนเราลองดูเนาะ จะตรงกับใจเราหรือเปล่านะคะ มาดูหน่อยว่าอัปเดตความรู้สึกเขาสิ เขาเสียดายเสียใจไหมในความสัมพันธ์ที่จบลงนะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ กองที่1ที่2ที่3ที่4นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ เอาละค่ะทุกท่านนะคะ อันนี้สำหรับไพ่ที่1หรือว่ากองที่1นะคะ มาดูกันว่า ก่อนหน้านั้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะเป็นแบบไหนนะคะ คุณกับเขาอ่ะความสัมพันธ์เป็นยังไงนะ ก่อนที่จะจบลงเนาะ ไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะได้ไพ่วงล้อนะคะแห่งโชคชะตาเนาะแล้วก็ได้ไพ่ Judgment นะคะ ได้ไพ่5ไม้เท้าแล้วก็8เหรียญราชินีถือถ้วยแล้วก็10ถ้วยนะคะทุกท่านนะ ต้องขออภัยเนาะมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวผู้อ่านจะยกไพ่ให้ดูนะคะผู้อ่านมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคุณน่าจะดีกว่าคนทางไกลเนาะนะคะแล้วก็คนคนนี้นะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะน่าจะเป็นแบบ จบกันไปหลายครั้งแล้วก็ให้โอกาสกันหลายครั้งมากเลยนะคะอาจจะด้วยความที่ว่าใครคนใดคนหนึ่งอาจจะไม่ซื่อสัตย์นะคะในเรื่องของความรักนี้อ่านตามไพ่เลยนะคะคุณกับเขาน่าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ เหมือนว่าเคยอยู่ด้วยกันนะคะบางคนอาจจะยังไม่มีพิธีแต่งงานหรือบางคนอาจจะมีการแต่งงานกันแล้วนะคะ น้องผู้ใหญ่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นในเรื่องราวความรักที่ว่า มันตัดกันไม่ขาดก่อนหน้านั้นน่ะคุณกับเขาก็พยายามยื้อนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนคนใดคนหนึ่งอ่ะไม่คุณก็เขาแหละนะคะอาจจะมีความลับแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ว่าปิดบังนะบางคนอาจจะแอบคุยกับคนอื่นแล้วก็อาจจะไปรู้ไปอะไรอ่ะนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของ การที่แบบว่าไม่ยอมกันระหว่างคนสองคน เหมือนว่าต่างคนต่างแบบต้องเอาชนะนะคะผิดถูกเนี่ยก็ช่างน่ะฉันต้องชนะอย่างเงี้ยนะคะมีความเป็นตัวตนสูงทั้งคู่นะคะ คุณน่าจะดีกว่าคนทางไกลอย่างที่บอกว่าเป็นได้ทั้งต่างชาติก็ได้นะเป็นคนไทยก็ได้นะคะหรือเป็นคนไทยที่แบบไปประกอบธุรกิจที่ต่างประเทศก็ได้นะธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารธุรกิจเกี่ยวกับ พวกของใช้ต่างๆนะก็ได้หมดเลยนะตรงนี้เนาะหรือเป็นในเรื่องของการส่งออกเกี่ยวกับประติมากรรมต่างๆได้หมดเลยนะคะ คนคนนี้นะเป็นคนสองบุคลิกนะคะแล้วก็บางครั้งนะเราอาจจะมองว่า เขาอะ ที่แสดงออกมากับเราอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเนาะช่วงเวลาที่คุณแบบมีกันและกันอย่างเงี้ยนะคะ เขาจริงใจกับเราหรือเปล่าหรือ ที่เขาทนอยู่กับเราเพราะว่าในเรื่องของการเงินหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นในสิ่งที่คุณแบบคิดไว้นะคะบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณท้อบางครั้งอาจจะมองว่ามีปัญหากันทีไรก็จะเป็นในเรื่องของการเงินตลอดนะอาจจะมีเรื่องของการเปรียบเทียบคนนั้นอาจจะเงินเยอะกว่าคนนี้อาจจะทำงานดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะมีการเปรียบเทียบนะคะแล้วก็ เหมือนกับตัวของคุณเองเนี่ยพยายามจะมั่นคงมาตลอดนะคะหนึ่งถ้วยเนาะพยายามจะประคับประคองพยายามจะมั่นคงมาตลอดนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยบางครั้งนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงแม้รักกันมากแค่ไหนนะคะ หรือ เขาเรียกว่าไงยอมมากแค่ไหนมันก็เหนื่อยนะคะก็คืออาจจะมีการแบบหันหลังให้ความสัมพันธ์นะคะไม่คุณก็เขานะอาจจะแบบ เขาเรียกว่าไม่คนใดคนหนึ่งแหละนะคะอาจจะหันหลังไม่คุยเลยนะคะแล้วก็หายไปโดยที่ว่าไม่ติดต่อไม่สื่อสารประกอบกับว่าตัวคุณเองนะคุณก็ไม่ได้แบบแคร์หรือว่า ไม่ได้ที่แบบว่าต้องเรียกร้องอะไรจากเขาเหมือนเรารู้เกมล่วงหน้าว่าเขาน่าจะ ไม่อยู่กับเราหรืออาจจะมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างที่เขาวางไว้อย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่คุณคิดมาตลอดนะคุณก็เลยคิดว่าอ่ะมันอาจจะเป็นโชคชะตาเป็นเวรกรรมนะพอไพ่ Judgment ขึ้นมันเหมือนว่าเป็นโชคชะตาเป็นเวรกรรมที่เราต้องรับตรงนี้นะคะ เนาะนะคะทีนี้ในระหว่างที่คุณกับเขาไม่ได้สื่อสารกันหรือว่าจบกันไปอย่างนี้นะคะอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะเคยใช้ชีวิตแบบสามีภรรยากันก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะเคยแต่งงานกันก็ได้เนาะตรงนี้มาดูหน่อยว่า ความรู้สึกของเขาอะนะคะที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปนะไม่ว่าจะจบนานแค่ไหนก็ตามนะในสิ่งที่ ในคนที่แบบคุณนึกถึงเขาอะนะคะคนไหนก็ได้เนาะตรงนี้นะคะมาดูหน่อยว่า เขาเสียดายแล้วก็เสียใจไหมในความสัมพันธ์ที่มันจบลงอะนะคะหรือว่าเขารู้สึกยังไงหรือเขาอาจจะแบบเฉยหรือ เป็นความรู้สึกที่ว่า มันก็คือเป็นการจบไปแล้วเขาไม่ต้องคิดอะไรเขาอาจจะลืมเราไปแล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะเรามาดูกันนะคะ เอาละขอ3ใบนะ ผู้อ่านจะใช้ไพ่แค่3ใบ ถ้าถามว่าเขาเสียดายไหมตรงนี้นะคะ แน่นอนนะคะวันเวลาคุณกับเขามันมีโครงการหรือมีโปรเจกต์นะคะที่คิดร่วมกันนะคะบางคนอาจจะแบบอยากซื้อบ้านซื้อคอนโดด้วยกันนะคะอยากจะสร้างในเรื่องของธุรกิจด้วยกันอันนี้เป็นการพูดคุยกันก่อนที่แบบจะมีการแบบเลิกลากันไปเนาะคุณกับเขามีการวางแผนร่วมกันนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเสียใจที่ผ่านมาว่า เขาอาจจะให้ความรักกับคุณอะไม่ได้มากพอเท่ากับที่คุณรักเขานะคะผู้อ่านอ่านตามไพ่นะไม่ได้เอาใจใครนะคะทีนี้นะคะในความรู้สึกของเขาอ่ะไม่ว่าเขาจะไปอยู่กับใครหรือไม่ว่าชีวิตเขาตอนนี้จะเป็นแบบไหนนะ ราชินีถือถ้วยเนี่ยคุณก็คือคนที่อยู่ในใจเขาตลอดเวลา เขาทั้งเสียใจและทั้งเสียดายในวันเวลาที่แบบที่มันผ่านมาทำไมเขาไม่แบบแก้ไขแต่เริ่มต้นทำไมเขาแบบว่า ไม่คุยทำไมเขาแบบว่าไม่เคลียร์บางสิ่งบางอย่างนะทำให้เขาต้องสูญเสียในเรื่องของคนที่เขารักทำให้เขาต้องแบบเสียดายวันเวลาที่มันผ่านมานะคะการคาดหวังของแต่ละคนอ่ะมันก็แตกต่างกันนะคะทีนี้มันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วนะคะเพราะอันนี้มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะเนี่ยทั้งเสียใจทั้งเสียดายนะคะเพราะว่ามารู้มันก็สายไปแล้วนะตรงนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็คือสำหรับคนที่เลือกกองที่1เนาะ มาดูกองที่2หน่อยนะคะกองที่2เป็นยังไงนะอัปเดตความรู้สึกเขาหน่อยว่าเสียดายเสียใจไหมในความสัมพันธ์ที่มันจบลงเนี่ยนะคะ คุณกับเขาเนาะมาดูหน่อยว่าก่อนหน้านั้นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นแบบไหน ไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกท่านนะมันอาจจะไม่ได้เกิดกับใครเนาะตรงนี้นะ ไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะได้ The Moon นะคะหรือว่าไพ่พระจันทร์เนาะ แล้วก็ได้ King of Swords นะคะ Knight of Wands นะเก้าไม้เท้า2ถ้วยนะคะไพ่ Soulmate ไพ่คู่รักนะคะ Justice นะคะ Page of Pentacles นะคะ ในไพ่พลังงานเนี่ยผู้อ่านมองว่าคุณกับเขาอะนะคะเหมือนว่าได้ใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่าเป็นต่างชาติก็ได้นะทุกคนนะคะเป็นต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเป็นต่างอายุได้หมดเลยนะคะคุณกับเขาน่าจะเคยใช้ชีวิตร่วมกันหรืออาจจะแบบไปไปมาๆกลับๆอย่างเงี้ยนะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ว่าเหมือนสามีภรรยาบางคนนะหรือบางคนก็คือเหมือนกับว่าวาดฝันเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งนะคุณกับเขาน่าจะมีแบบเรื่องราวดีๆที่แบบว่า เหมือนกับ การที่ เราได้ใช้ชีวิตที่แบบสมบูรณ์ร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะมีบุตรมีอะไรอ่ะร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะนี่คือสิ่งที่แบบคุณกับเขาน่าจะเคยคาดหวังร่วมกันมานะคะนี่ความรักความสัมพันธ์นะบางคนนะอาจจะดีลกับคนที่เขาแบบเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะเคยมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะตรงนี้เนาะไพ่ Justice ขึ้นมันเหมือนกับว่าเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะแต่มันยังไม่ชัดเจนนะตรงนี้หรืออีกในหนึ่งอาจจะเป็นการแบบเคยพูดกันไว้ว่าถ้าได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคุณกับเขาน่าจะมีการจดทะเบียนสมรสกันนะคะตรงนี้เนาะผู้อ่านก็อ่านตามไพ่นะคะแต่นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันเหมือนกับว่าใครคนใดคนหนึ่งน่ะนะคะ ให้ความสำคัญกับความรักน้อยเกินไปบางคนอาจจะมุ่งในเรื่องของการงานนะคะ มุ่งการงานนะคะแต่ในเรื่องของความรักคือไม่ได้ใส่ใจอ่ะเหมือนกับว่า ถ้ามีการทักทายกันไปเนี่ยก็เหมือนว่าถามคำตอบคำหรือว่า ไม่ได้คุยมากนะอ่ะมากสุดไม่เกิน2นาทีอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้ความสัมพันธ์นะมันแบบสั่นคลอนนะแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า สิ่งที่แบบทุ่มเทไปอ่ะมันสูญเปล่านะคะนะเดอะมูนคือการสูญเปล่าการสูญเสียความเศร้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทีนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ว่า ต่างคนแบบห่างเหินกันไปหรืออาจจะไม่ได้ติดต่อหรือไม่ได้สื่อสารกันก็ได้ด้วยเหตุหลายๆประการอย่างนี้นะคะความรักความสัมพันธ์มันก็เลยทำให้คุณทั้งสองคนนะคะ มันหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมเราสองคนถึงได้เลิกลากันบางคนยังหาคำตอบตรงนี้อยู่เลยนะคะก็อย่างที่บอกว่า มันเป็นเรื่องราวที่ว่าเคยคิดเคยฝันร่วมกันแต่สุดท้ายน่ะนะคะ มันเหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่ะทุ่มอยู่อย่างเดียวนะคะอยากเดินหน้าอยู่คนเดียวอีกคนนึงน่ะไม่เดินตามนะคะเนี่ยมันก็เลยทำให้สั่นคลอนเนาะตรงนี้นะคะถามว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงเขาก็ยังรักเราอยู่นะนะคะถ้ามองตามหน้าไพ่ตรงนี้เนาะ ไม่ได้อ่านเอาใจใครนะก็ยังรู้สึกดียังรักเราอยู่ทีนี้ ระหว่างที่ว่าเราไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้สื่อสารกันนะคะมันจบลงแล้วนะคะเขาเสียใจไหมแล้วก็เสียดายในความรู้สึกที่มันแบบ ผ่านมาแบบนี้ไหมอ่ะนะคะ มาดูกันนะคะผู้อ่านขอ3ใบนะ โอ้ยังได้ไพ่10ถ้วยอยู่นะคะไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยบอกได้เลยว่า เขาเสียดายมากเขาเคยพูดในเรื่องแต่งงานกับคุณนะคะ คุณกับเขาน่าจะเคยแบบ plan ในเรื่องการแต่งงานว่าสถานที่ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะเราจะแต่งงานเราอาจจะย้ายไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะบางคนอาจจะได้ย้ายไปอยู่กับเขาก็ได้นะมีการวางแผนมีการทำแบบเรื่องของพาสปอร์ตมีในเรื่องของการทำเอกสารสำคัญต่างๆสัญญาในเรื่องของ การจดทะเบียนก็ได้นะบางคนอาจจะได้ดีลกับต่างชาติอย่างที่บอกนะคะเนี่ยเขาเสียดายมากเลยนะคะและเสียใจนะคะว่าเขาอาจจะเคยพูดกับคุณไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ใช้ชีวิตร่วมกันอ่ะเนี่ยคนนี้ก็คืออยากมีบุตรเลยนะคะเหมือนอยากมีบุตรชายบุตรสาวก็ได้นะนี่คือความคาดหวังของเขาเนาะเขาเสียดายมากเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า สร้างมาแล้วอ่ะมันไม่เกิดผลประโยชน์หรือมันไม่ได้เติมเต็มระหว่างคนสองคนนะแล้วก็มันเหมือนกับว่าเป็นฝันร้ายระหว่างคุณกับเขาอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยทั้งเสียดายทั้งเสียใจเลยแหละนะคะตรงนี้เนาะนะมันมีแต่เรื่องราวที่ว่า ความไม่เข้าใจกันความที่ว่าจบลงโดยที่แบบ ไม่ได้สื่อสารไม่ได้อะไรเลยนะคะเนี่ยทั้งเสียดายทั้งเสียใจทุกสิ่งทุกอย่างที่วาดฝันไว้อะมันโครมทันทีเลยนะตรงนี้เนี่ยดูสิ วาดฝันเรื่องงานแต่งงานต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะ นี่คือความรู้สึกของเขาแหละมาดูไพ่ที่3หน่อยนะคะ ไพ่ที่3มาดูหน่อยเขาเสียใจเสียดายไหมในความสัมพันธ์ที่จบลงระหว่างคุณกับเขานะ มาดูก่อนว่าคุณกับเขานะคะในความสัมพันธ์ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่พลังงานหลักของคุณนะคะได้ The Emperor แล้วก็ได้ The Empress นะคะโอ้ย เรียงกันเลย แล้วก็ Eight of Wands นะคะไพ่สวยมากนะคะ Five of Pentacles นะคะเหรียญแล้วก็ King of Swords นะคะ แล้วก็ The World นะคะเอาละทุกคนนะคะผู้อ่านมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะคุณน่าจะดีกว่าต่างชาติมากกว่าเนาะตรงนี้นะคะและความสัมพันธ์มันเหมือนกับ ใครคนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบมีหน้าตาทางสังคมนะคะหรือเป็นคนที่แบบมีผู้คนรู้จักนะคะตรงนี้เนาะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ เหมือนว่าเขาก็ต้องการให้คุณอ่ะเป็นคู่ชีวิตหรือเปล่านะคะตรงนี้นะ The Empress มันขึ้นหรืออีกในหนึ่งก็คือคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะต้องการให้คุณแบบไป เติมเต็มในสิ่งที่แบบเขาขาดนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็มันเป็นในเรื่องของการที่ว่ามันมีแต่ในเรื่องของคำพูดน่ะนะคะแต่การกระทำน่ะมันยังไม่ปรากฏนะคะ Eight of Wands เนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเราก็คือแบบ เป็นคนที่แบบว่าเป็นตัวจริงสำหรับเขานะเป็นคนที่มีสถานะนะคะพูดได้อย่างเดียวแต่การกระทำหรือว่าพฤติกรรมน่ะเขายังไม่ได้แสดงออกขนาดนั้นนะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ5เหรียญนะคะบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองทองหรือเปล่าทำให้คุณกับเขาต้องจบความสัมพันธ์กันโดยที่ว่า มันไม่มีปี่มีขลุ่ยบางคนนะคะ King of Swords เนี่ยนะคะ King of Wands ขอโทษทีนะคะราชาถือไม้เท้าเนี่ยเหมือนกับ เขาก็พยายามแสดงให้เห็นนะว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาก็รู้สึกกับเราแบบไหนนะคะเพียงแต่ว่าคนคนนี้อาจจะไม่พูดในสิ่งที่เขาแบบรู้สึกลึกๆนะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามันสั่นคลอนนะคะเพราะว่าไม่ได้แสดงตัวตนไม่ได้แสดงความรู้สึกที่ว่ามันออกมาจากใจจริงๆบางครั้งคุณก็สับสนว่าเอ๊ะที่พูดเนี่ยพูดให้เราแค่แบบรู้สึกดีหรือเปล่าที่บอกว่าทั้งคิดถึงทั้งรักทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะมีเรื่องคำถามในใจของคุณตลอดเวลานะในช่วงเวลาที่สานสัมพันธ์กันนะ The World อย่างที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันเหมือนแบบวางแผนไว้หมดแต่สุดท้ายนะบางทีอ่ะมันก็กลับมาจบลงที่เดิมนะคะเหมือนกับถอยคนละก้าวนะคะแต่ถามว่าเหตุผลที่คุณกับเขาอ่ะ ไม่ได้ไปต่อกันหรือว่าเลิกลากันน่ะอย่างที่บอกว่า ใครคนใดคนหนึ่งน่ะนะคะไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับเกี่ยวกับความรักเหมือนกับว่ามุ่งในเรื่องของการงานมากกว่านะคะตรงนี้เนาะมันเลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะต้อง move on นะคะเพราะว่ามองแล้วความสัมพันธ์มันไม่น่าจะโอเคอย่างเงี้ยนะคะ เขาเสียดายไหมแล้วก็เสียใจไหมในความสัมพันธ์ที่มันจบลงแบบนี้ เอาละค่ะทุกคนนะมาดูโอ้แบบไม่ต้องอธิบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะบอกเลยว่า3ดาบ Tower นะคะไพ่ตึกพังแล้วก็ไพ่ The Moon บอกได้เลยว่า ความเสียใจอ่ะนะคะมันแบบ มันล้นที่แบบว่าไม่สามารถอธิบายได้เลยนะ Tower ตึกพังอย่างเงี้ยนะคะมันเจ็บปวดมากเลยนะคะเขาทรมานมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันจบลงโดยที่ว่า คนทั้งสองคนนะ plan ชีวิต plan อนาคตร่วมกันแต่สุดท้ายมันมาพังลงนะทั้งเสียดายทั้งเสียใจนะคะเนี่ย เขาอาจจะโทษตัวเองก็ได้ว่า ถ้าเขาอ่ะย้อนกลับไปได้ในสิ่งนั้นนะเขาอยากจะแก้ไขแต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วนะคะ เขาก็ได้แต่เสียดายอย่างเดียวนะคะตรงนี้เนาะนะคะ แก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ เอาละค่ะไพ่สุดท้ายไพ่ที่4มาดูหน่อยนะความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านั้นเป็นยังไงแล้วพอความสัมพันธ์มันจบลงอ่ะเขาเสียดายคุณไหมเสียใจไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกคนนะคะดูแบบว่าแค่ผ่อนคลายเนาะไพ่ใบแรกของคุณนะ The Empress นะคะ ไพ่ในเรื่องพลังงานหลักเนาะแล้วก็จะมี The Sun แล้วก็ The M แล้วก็มี Temperance นะคะKing of Pentacles นะตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น The Strength นะคะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเอาละในความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะ มีความสัมพันธ์กับคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่านะคะเป็นต่างถิ่นต่างแดนได้หมดเลยนะตรงนี้นะคะเขาหรือเธอคนนั้นน่าจะเป็นคนที่แบบมีอายุน้อยกว่าคุณนะคะความสัมพันธ์ไลฟ์สไตล์หรือว่าความคิดนะคะมันแตกต่างกันนะคะแต่ The Strength มันเหมือนกับคุณก็พยายามที่จะเข้มแข็งนะคะแล้วก็พยายามที่จะแบบว่าให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อทุกๆครั้งที่คุณแบบทะเลาะกันคุณอาจจะคิดว่ามันจบแน่นอนแต่สุดท้ายนะไพ่ Infinity นะคะมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่ามันยังมีวิบากกรรมร่วมกันอะนะคะก็กลับมาหากันหลายครั้งจบกันหลายครั้งนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณก็เลยคิดว่า ถ้า มองใน อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า คุณกับเขาน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแตกต่างทั้งด้านแบบความรู้สึกแตกต่างไลฟ์สไตล์แตกต่างเรื่องสภาพความเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมองออกแต่จริงๆแล้วอ่ะนะคะ คุณน่ะ รู้สึกดีคุณน่ะรักเขามากแต่คุณน่ะไม่แสดงออกเห็นไหมผู้หญิงคนนี้ยังกอดเหรียญไว้อยู่นะคะแต่ด้วยความที่เขาก็ไม่ได้สนใจนะคะหรือให้ความสนใจเราน้อยเกินไปอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ take care ไม่ได้อะไรเราเลยนะคะมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันมีในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะ การพูดจากระทบกระแทกหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงโดยที่ว่าคนทั้งสองคนยังรักกันแต่ไปต่อด้วยกันไม่ได้นะคะตรงนี้เนาะ The Empress นะ บางคนนะคะก็คือมีความคาดหวังแหละนะคะว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็คือต้องเป็นพ่อของลูกต้องเป็นแม่ของลูกนะคะ แต่ด้วยความที่เขาหรือเธอคนนั้นเห็นไหมว่า King of Pentacles เนี่ย เขาไม่สนใจอะไรเลยอ่ะคือเหมือนกับว่า เขาต้องเอาตัวเองอย่างเดียวนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยนะคะในความสัมพันธ์เนาะคุณให้โอกาสตลอดแหละเนี่ยในการกลับไปกลับมาของเขาอ่ะแต่บางครั้งอ่ะมันก็ไม่ไหวนะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบลงโดยที่ ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า เราเลิกกันเพราะอะไรบางคนนะคะอ่ะมาเช็คดูหน่อยว่า เขาเสียดายเสียใจไหมในความสัมพันธ์ที่มันจบลงน่ะนะคะ เสียดายเสียใจไหม แปดไม้เท้า The Emperor อ่ะ The Fool โอ้ขอโทษทีไม่ใช่ The Fool ค่ะหนึ่งดาบ ผู้อ่านมองว่าเขาไม่เสียดายนะในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าเขาก็มีความสุขแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า ทำให้เขาแบบได้มีชีวิตชีวาทำให้เขาแบบ มีแรงในเรื่องของ กำลังใจในการทำงานของเขาอะนะคะเขาไม่เสียดายเลยวันเวลาที่แบบที่ผ่านมานะคะแต่เขาเสียใจที่ว่า ตัวของเขาเองเนี่ยนะคะ คือให้ความใส่ใจในเรื่องของตัวเองมากกว่านะคะมันก็เลยทำให้รักษาความรักครั้งนี้ไม่ได้ เขาก็เข้าใจดีแหละว่าตัวของเขาเองอาจจะบกพร่องหลายๆอย่างนะคะตรงนี้นะแต่เขาไม่เสียดายนะเวลาที่ผ่านมาเขาก็มีความสุขกับคุณเหมือนกันนะคะแค่เสียใจว่าทำไมอะนะคะเราถึงมองข้ามความรู้สึกของคนอีกคนไปได้อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมารู้ตอนนี้มันก็สายไปแล้วนะคะตรงนี้เนาะ นะ ไม่ได้เสียดายวันเวลาอะไรเลยหรือว่า เสียดายอะไรที่แบบมันทำให้เขาแบบเจ็บปวดอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาเสียใจที่ว่าทำไมเขาแบบมองข้ามนะคะ ความรู้สึกของคนที่แบบรักเขามากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาละค่ะทุกคนนะนี่ก็เป็นในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะของคนที่ เลิกลากันไปเนาะแล้วก็ ไม่ค่อยที่แบบ สื่อสารกันบางคนนะจบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะรู้ว่าเอ๊ะที่ผ่านมานะคะที่แบบคบกันเนี่ยเขาเคยเสียดายวันเวลาไหมเสียใจไหมที่แบบความสัมพันธ์ที่มันจบลงอย่างเงี้ยนะคะ เนาะก็เช็คกันเรียบร้อยอย่างที่บอกแล้วมันอาจจะไม่ตรงกับใครยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ยังติดตามกันเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่าเขาจะเสียดายหรือไม่เสียดายก็ตาม คุณต้อง move on ไปข้างหน้านะคะเรื่องราวใหม่ๆคนใหม่ๆยังรอคุณอยู่นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ